ชอบมากค่ะ เห็นน้องมาโคดูออกเลยนะว่าสนุกมากนะคะ ตอนทำเมื่อยก็เมื่อยนะคะแต่ก็อุ๊ยสนุกทำใหญ่เลยค่ะ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พี่ส้มอ่ะอยากชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยให้กลับมาดูเทปนี้เลยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากตรงที่ว่าผู้ปกครองท่านไหนที่ยังไม่เคยให้ลูกเข้าครัว
ค่ะ
ยังไม่เคยชวนลูกๆเข้าไปทำอาหาร หรือว่าทำกับข้าวในครัวนะคะใช่ทำขนมเนี่ยให้ต้องดูเทปนี้เลยค่ะ
ทำขนม
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ซอฟเลยอยากถามค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีเหตุผลหลักๆไหมคะว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงไม่อยากจะพาลูกเข้าห้องครัวคะพี่ส้มไม่พร้อมยังไม่อยาก
<laughs> คือถ้าโดยส่วนมากที่ได้รับฟังจากปากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นห่วง
<laughs> ค่ะ อ๋อเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกแล้วก็ความปลอดภัยของครัว <laughs> ใช่ใช่
ของครัวไม่ใช่ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยของครัวถ้าเข้าไปจานแตกไหมนะสิ่งนู่นนี่นั่น่ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะใดๆมันคือในเรื่องของความปลอดภัยที่คุณพ่อคุณแม่เองก็เป็นกังวล
อ๋อ
แต่คราวนี้ในเชิงการเรียนรู้อะค่ะยิ่งกลัวครูส้มก็เป็นพวกท้าทายนะ <laughs> ยิ่งกลัวยิ่งอยากจะชวนให้เปิดพื้นที่ความกลัวให้มันเป็นพื้นที่การเรียนรู้พี่ซอฟ
<laughs> อ๋อ
สมมติคุณพ่อคุณแม่กังวลไม่กล้าให้ลูกเข้าครัว กลัวในเรื่องการใช้ไฟการใช้ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องดูว่าเอ๊ะเราจะเริ่มจากเมนูไหนได้บ้างที่อย่างน้อยก็ได้ทำกิจกรรมได้ไปเรียนรู้พื้นที่ในครัว
อ๋อ
แต่อาจจะลดในสิ่งที่เรากังวลลง
ค่ะ
ถ้าลูกมีความเชี่ยวชาญและเริ่มใช้พื้นที่ครัวเป็นและ
อ๋อ
เราก็ค่อยๆขยับเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ เอ๊ะพี่ส้มคะอันนี้ซอฟแบบถามเผื่อคุณผู้ปกครองทางบ้านนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
เราให้ลูกเข้าครัวก็ได้แต่แบบขู่ลูกก่อนได้ไหมคะแบบถ้าเข้าไปแล้วจานแตกนะจะไม่ได้เข้าอีกเลยนะได้ไหมคะเราแบบดุลูกล่วงหน้าได้ไหมคะอย่านะ
โอเค ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ <laughs> คุณพ่อคุณแม่คุณครูเนี่ยจะมีปรากฏการณ์นี้กับเด็กๆโดยธรรมชาตินะคะ
<laughs>
ด้วยความห่วงใย
ห่วงใยสิ่งของ
ใช่ <laughs> ห่วงใยทั้งตัวลูกนะคะห่วงใยทั้งสิ่งของเราก็จะแบบ react ออกมาทันที เป็นข้อดีนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูส้มดูรายการเนี่ยละเดี๋ยวครูส้มจะชวนทำอีกวิธีหนึ่ง
<laughs> โอ้ดีเลยค่ะ
ทำอีกวิธีหนึ่งก็คือเดิมทีเนี่ยเราจะชินกับการบอกลูกไปเลยใช่ไหมคะคราวนี้เรามาชวนลูกสร้างข้อตกลงร่วมกันก่อนเข้าพื้นที่
ค่ะ อ๋ออู้เป็นคำพูดที่ดีกว่ามากไม่ใช่ดุก่อนเรียกว่าสร้างข้อตกลงร่วมกันก่อนยังไงคะพี่ส้ม
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะเข้าครัวใช่ไหมคะคุณลูกมาเรามา
ใช่ค่ะ
list กันว่าเราจะทำอะไรและไม่ควรทำอะไร
อ๋อ
พอมันสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะเหมือนสร้างข้อตกลงในสังคมนะ
โอ้จริงค่ะจริงจริง
<laughs> คือที่บ้านเนี่ยเป็นสังคมขนาดย่อมเนาะพี่ซอฟ
ค่ะ
คือถ้าเราฝึกลูกเราสร้างข้อตกลงร่วมกันเนี่ยข้อดีก็คือเด็กๆเขาจะจำได้ แล้วเขาก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่เขา list มาแล้วก็ได้สร้างข้อตกลงร่วมกัน
อืม
อืม
เราต้องร่างละเอียดขนาดไหนคะพี่ส้มสมมติว่ามีข้อตกลงที่เราจะทำกันอะไรโอเค part นี้เราไม่ห่วงมาห่วงที่ว่า
อ่า ค่ะ
part ที่เราไม่ควรทำเช่นห้ามทำข้าวของจานชามแตกอะสมมตินะคะยังวนกลับมาประเด็นเดิมนะคะห้ามทำอุปกรณ์ใดๆเสียหายสมมติว่าถ้าเกิดมันมีเหตุผิดพลาดขึ้นมาจริงๆทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นเราต้องลงโทษเด็กไหมคะเราต้องเขียนบทลงโทษแบบปรับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่าจริงๆมันควรจะเป็นยังไงคะพี่ส้ม
<laughs> ค่ะ อืมอืม ค่ะ <laughs> ก็สำหรับเด็กประถมอะค่ะคือถ้าสามารถเด็กสามารถบอกได้ว่า do กับ don't คืออะไรเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะพี่ซอฟถือว่าสำเร็จแล้วแต่ครั้นี้ยถ้าบ้านไหนอยากจะ
อืม
advance
อ๋อ advance ค่ะ
advance <laughs> ขึ้นไปอีกไปถึงขั้นที่ว่าอะถ้าเอาทำแตกแล้วต้องแบบทำอะไรแทนอะไรเงี้ยครูส้มก็เหมือนไม่อยากให้เชียร์ว่าเป็นการลงโทษดีกว่าอาจจะแบบโอเคถ้าทำแตกต้องล้างจานเพิ่มหรืออะไรก็ว่าไปอย่างน้อยให้เขาเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดจากความไม่ระมัดระวังอะค่ะบางทีเราอาจจะต้องฝึกรับผิดชอบเล็กๆน้อยๆก่อนด้วย
อ๋อ อ๋ออันนี้เห็นด้วยมากเลยค่ะเพราะตอนเด็กๆเนี่ยยกตัวอย่างตัวเองอีกแล้วกันนะคะเราจะค่อนข้างเป็นเด็กที่เรารู้สึกว่า
อืม อ่ะ
พอมันมี do กับ don't ใช่ไหมคะอ่ะดูแล้วถ้าเราทำได้มันก็จะมีผลดีทางด้านใดเราเห็นภาพแต่ถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วอะไรคือ
<laughs> ค่ะ อ่าอ่า
what next อะเอาถ้ามันเราทำพลาดแล้วยังไงต่อถ้ามันไม่มีเอฟเฟกต์ต่อมาเราก็รู้สึกแล้วไงอะมันก็ไม่สำคัญหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นแล้วการที่ให้เด็กๆได้เห็นความสำคัญของผลพวงที่ตามมาถือว่าสำคัญไหมคะ
ค่ะ สำคัญค่ะพี่ซอฟเป็นการเรียนรู้อีกแง่หนึ่งเหมือนกันแต่ก็ย้ำว่าต้องเกิดจากการตกลงร่วมกันนะคะ
อ๋อ อาโอเคค่ะ
คือสมมติว่าถ้าทำจานแตกต้องล้างจานหลังกินข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย1สัปดาห์อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า อันเนี้ยก็ต้องตกลงพร้อมกับลูกเพราะถ้าเราเป็นคนบอกอ่ะมันจะกลายเป็นการทำโทษทันทีโดยที่บางทีมันไม่ได้เกิดจากการรับรู้ของตัวเด็ก
ค่ะ อ๋อค่ะคือบางทีเนี่ยเด็กอาจจะบอกว่าไม่ล้างจานได้ไหมคะเดี๋ยวเก็บขยะให้
อ่า
<chuckles> ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องตกลงร่วมกันนะพี่สอบไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเด็กก็อาจจะแบบไม่อยากเข้าครัวอีกเลยอะไรเงี้ยเออมันก็จะแทนที่มันจะได้เรียนรู้เนาะผิดพลาดก็เป็นข้อเรียนรู้ได้นะคะถูกต้องก็เป็นข้อเรียนรู้ได้ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ
<chuckles> อา ค่ะกลายเป็น
<laughs> จะจานแตกหรือจานยังไม่แตกอ่ะผู้ปกครองคุณครูสามารถปรับให้เกิดข้อเรียนรู้ได้ทั้งนั้นเลย
โอ้โฮอันนี้ดีมากเลยค่ะพี่ส้มเหตุผลหลักๆผ่านไปนะคะนั่นก็คือ
อืม ค่ะ
ห่วงเรื่องความปลอดภัย
<laughs>
ซอฟช่วยอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ไม่แพ้กันนะคะที่เราไม่อยากเปิดโอกาสให้ลูกๆได้เข้าครัวคือเราห่วงว่าอาหารจะไม่อร่อยเราห่วงว่าเดี๋ยวออกมาหน้าตาอาหารจะไม่สวยลองนึกว่าแบบเนี่ยคุณสามีไปทำงานกลับมาอยากจะมาทานข้าวที่บ้านปรากฏลูกช่วยอ้าวอาหารออกมารสชาติไม่ดีกลัวบรรยากาศครอบครัวมื้อค่ำเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม อาคือบางทีเราก็
อืม
มีความคาดหวังเนาะว่ารสชาติอาหารมันต้องเป๊ะๆๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้ชวนมองว่าเด็กๆบางทีเขากำลังเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
รสชาติอาหารแต่ละอย่างที่มันออกมาเนี่ยมันก็เป็นรสชาติของความตั้งใจอะค่ะ
โอ้โฮ
เออ <laughs> ซึ้ง
ความตั้งใจ
ซึ้ง เออ ไม่มันเป็นรสชาติของความตั้งใจของเด็กอะค่ะมันจะมีผลในอนาคต
ค่ะ อื
คือถ้าย้อนกลับไปประวัติศาสตร์นวัตกรรมใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดล้มเหลวทั้งนั้นเนาะดังนั้นก็ให้เด็กๆได้ลองทำค่ะต่อให้มันจะเป็นไข่เจียวที่ไหม้เนาะ
ม อืม
<laughs> เราก็ให้เขา
ค่ะ
enjoy กับสิ่งที่มันทำดีกว่าผลลัพธ์ของ โอเคไม่ดีดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าลูกเราเขาอยากเล่นในการทำอาหารล่ะคะเช่นทำไข่เจียว
อืม
เยลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเด็กบางคนเขาจะรู้สึกว่ามันคือพื้นที่จินตนาการเนาะเขาอยากลองเอ๊ะถ้าเราเอาเยลลี่ลูกหมีใส่ลงไปในไข่เจียวจะดีไหมนะ
<laughs> อ่า ค่ะ
เราควรจะ feedback ลูกเรายังไงดีล่ะคะ
อืมพี่ซอฟถามดีมากถ้าในกระบวนการเรียนรู้เนี่ย ถึง phase เนี้ยเขาเรียกว่า phase ที่อยากต่อยอดก็คือเหมือนแบบอยากพัฒนาสิ่งที่มันเดิมๆอ่ะทอดไข่เจียวไปแล้วอยากทำไข่เจียว
อ๋อ โอ้ย หมีเรนโบว์ <laughs>
<laughs> ไข่เจียวหมีเรนโบว์อันเนี้ยเป็นช่วงต่อยอดดีเลยค่ะก็ cheer up ให้คุณพ่อคุณแม่ให้พื้นที่น้องทำได้เลย
อ๋อให้ลองทำ
ใช่ให้ลองทำได้เลย
คือทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่ารสชาติมันออกมามันคงจะไม่ work แน่ๆ
ใช่ใช่
เหรอคะ
ก็ให้ลองทำแต่ว่าต้องผ่านกระบวนการคุยกันก่อนเนาะคือไม่ใช่แบบอยากทำแล้วก็ทำไปเลยแต่ว่าให้ถามเขาก่อนว่า เรามีภาพเป้าหมายของไข่เจียวเราอะยังไงบ้างอ่า
เฮ้ยตอบไม่ถูกเลย
เออแล้วเราแบบหนูลูกอะอยากใส่อะไรลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบเป็นตัวช่วยในการ
อ๋อ
conceptualize ข้อมูลให้ลูกของเราหน่อย
อ๋อ
ว่าแบบ เราจะมีแผนการยังไง1 2 3 4อะไรเงี้ยเพราะบางอันมันอาจจะเป็นวัตถุดิบที่มันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบมีพื้นที่ในการทวนว่าเขาอยากจะทำแบบไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ อา
แต่ก็ cheer up ว่าให้ทำเลยนะคะ
ให้ลองทำให้ได้ลองทำโดยแม้ว่าเหตุผลเขาอาจจะฟังดูไม่
ใช่ค่ะให้ลองทำ
make sense กับเราแต่ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ลองเรียนรู้กับเป้าหมายที่เขาตั้งใจ
อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่ ถ้าเราให้พื้นที่เขาทำอะค่ะมันจะส่งผลมากกว่าการทำได้หรือไม่ได้ในภารกิจนั้นอีกเนาะมันคือการสร้างพื้นที่ของความมั่นใจ
โอ
การเป็น้ตัวของตัวเอง ความมั่นใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
เขาก็จะแบบเฮ้ยทำดีไหมนะก็จะกลัวกังวลอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มความมั่นใจให้ลูกเราตั้งแต่ยังเด็ก
โหเรื่องความมั่นใจเรียกว่าสำคัญมากนะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากๆในอนาคตนะคะในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าคิดแล้วกล้าลองและลงมือทำนะคะ
อืม ใช่ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะประเด็นที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วในตอนต่อไปนะคะในรายการสนุกเรียน Active Learning เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับภารกิจอะไรและเราจะมาถอดบทเรียนอะไรกันอีกติดตามชมกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย